รายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานนำไปก่อสร้างอาคารเรียนอนุบาลโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่ลอง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ตลอดจนช่วยเหลือสาธารณกุศลและสังคมสงเคราะห์ผู้ยากไร้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
สำหรับปี 2565 สมาคมสตรีนครเชียงใหม่ ได้รับหนังสือขอความอนุเคราะห์จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านแม่ลอง ตำบลบ้านทับ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ มีความต้องการอาคารเรียนเพิ่ม 1 อาคาร แบบ 3 ห้องเรียน พร้อมอุปกรณ์และเครื่องพัฒนาการเด็ก เพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กเข้าสู่ระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการสมาคมพิจารณาเห็นถึงความจำเป็นและความต้องการของโรงเรียนที่มีผลต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ จึงมีมติเห็นชอบช่วยเหลือและสนับสนุนเพื่อการศึกษาและคุณภาพชีวิตของเด็กบนดอยที่ขาดโอกาส แต่ครั้งนี้ต้องใช้ทุนทรัพย์มากพอสมควร จึงเห็นควรจัดกิจกรรม งานการกุศล เปิดโอกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจากทุกภาคส่วนให้มีความช่วยเหลือสมาคม จึงได้จัดงาน Gala Dinner การกุศล และขอรับการสนับสนุนจากองค์กรต่างๆ ร่วมบริจาค รายได้ทั้งหมดหักค่าใช้จ่ายจะช่วยเหลือสร้างอาคารเรียน และอุปกรณ์ที่จำเป็นให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ด้วยทั้งนี้ สมาคมได้สืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีต่อสตรีไทย ในด้านการส่งเสริมศิลปาชีพ รวมถึงมติคณะรัฐมนตรีให้สนับสนุนในการขับเคลื่อน ส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทย สืบสานงานอนุรักษ์ผ้าท้องถิ่นให้คงอยู่คู่แผ่นดิน สร้างงาน สร้างอาชีพ เสริมสร้างรายได้ให้กลุ่มสตรีในท้องถิ่น สมาคมจึงได้จัดงาน Gala Dinner การกุศล ภายใต้ชื่อ พัตตาภรณ์ไทย สืบสานใจสู่สากล
สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจวิโรจน์ควรจำดี ปฏิบัติหน้าที่ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่ลองครับ สำหรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่ลองนะครับก่อตั้งเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2527 สืบเนื่องจากพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่ของการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เป็นพื้นที่สีชมพูและการปลูกฝิ่นดิบนะครับ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขต 5 เดิม หรือกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 นะครับ ได้เข้ามาสำรวจทำการปรับปรามนะครับชาวบ้านร้องขอให้มีการจัดตั้งโรงเรียนเริ่มแรกมีนักเรียน59คนนะครับมีครู ทำการสอนอยู่2นายคือจ่าสิบตำรวจฉักชัยหนักแน่นและสิบตำรวจโทชัยทองคำอ้ายนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับได้เสด็จเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้ ทั้งหมด6ครั้งนะครับครั้งที่1เมื่อ ปี 2538นะครั้งที่2เมื่อปี 2544 ครั้งที่3เมื่อปี 2550 ครั้งที่4เมื่อปี 2555 ครั้งที่5เสด็จเมื่อปี 2560 ครั้งที่6เสด็จเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2565 นะครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน ที่อยู่ในความดูแลอุปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ น้อมนำโครงการพระราชดำริเข้าดำเนินการในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 8 โครงการนะครับตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารนะครับแผนที่ 5 ระยะ2ปี 2560 ถึง 2569 นะครับสำหรับนักเรียนโรงเรียนตำรวจชายแดนบ้านแม่ลองสำหรับปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งหมด 110 คนนะครับมีบุคลากรครูตำรวจตระเวนชายแดนบุคลากรครูสังกัดอื่นๆนะครับทั้งหมด 11 คน ครับ
ดิฉันในนามนายกสมาคม และคณะกรรมการ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ทุกองค์กรที่มีจิตศรัทธาร่วมกัน ช่วยเหลืออนุเคราะห์เพื่อสร้างอาคารเรียน และทรัพยากรมนุษย์ในจังหวัดเชียงใหม่ ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ เป็นกำลังของประเทศสืบไป